เปิดตัวอย่างคึกคักมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบหก รวมค่ายรถยนต์และจักรยานยนต์อัดเต็มแน่นพื้นที่ ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดโลดแล่นทันใดทะยานไปด้วยกัน โดยมีค่ายรถยนต์เข้าร่วม สามสิบสาม รายจาก เก้า ประเทศ และรถจักรยานยนต์ ยี่สิบหก รายจาก แปด ประเทศ ส่วนภายในงานจะมีค่ายไหนเปิดตัวรุ่นใหม่กันบ้าง และมีรถยนต์รุ่นไหนที่เป็นไฮไลท์ของงาน เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ค่ายแรกกับ Mazda ที่มีการเปิดตัวครั้งแรกของ New Mazda สอง สู่สมรภูมิตลาดรถนั่ง City Car ด้วยคุณภาพมาตรฐานเทคโนโลยี Skyactiv ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน มาพร้อมกับรูปลักษณ์การออกแบบใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ให้ความหรูหราสง่างามภายใต้โคโดดีไซน์ โดดเด่นปราดเปรียวในสไตล์สปอร์ตพรีเมียม และ All New Mazda สาม ที่ดูสวยงามโฉบเฉี่ยวแต่เรียบง่าย โดดเด่นปราดเปรียวในสไตล์สปอร์ตพรีเมียมตามมาด้วย New Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ที่เพิ่มขุมพลังด้วยเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซินเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตร กลายเป็น เอส ยู วี ที่มอบสมรรถนะความแรงสูงสุด และล่าสุดคือ All New Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ทรี Row Crossover เอส ยู วี ที่ได้เปิดตัวเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีให้ได้เลือกทั้งในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้รถ เอส ยู วี ที่มีพื้นฐานของรถยนต์นั่ง ต่อมาคือค่าย Toyota ที่มีไฮไลท์โดยการนำเอา Toyota จี อาร์ Supra ในเจเนอเรชันที่ ห้า รถสปอร์ตในตำนานที่ทุกคนรอคอยมาจัดแสดง ซึ่งมาพร้อมกับความสมบูรณ์แบบของสมรรถนะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบแถวเรียงเทอร์โบชาร์จ ให้กำลัง สามร้อยสี่สิบ แรงม้า สามารถให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สี่จุดสาม วินาที ให้สมรรถนะในการขับขี่ที่ดี เยี่ยมด้วยเทคโนโลยีจากสนามแข่ง และสะท้อนจิตวิญญาณของรถแข่งได้อย่างแท้จริง Yaris Cross ครั้งแรกกับรถสไตล์ crossover ในกลุ่ม Eco Car ด้วยดีไซน์ที่แตกต่างกับชุดอุปกรณ์ตกแต่งรอบคัน โดดเด่นด้วยหลังคาเคลือบฟิล์มดำ matte black ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบหก นิ้ว พร้อมคิ้วซุ้มล้อและสัญลักษณ์ Cross ด้านท้ายรถ นอกจากนี้ยังได้รับการปรับแต่งชุดสปริงและโช้คยกสูง สามสิบ มิลลิเมตร ตอบรับการขับขี่สไตล์สปอร์ต เอ ที รถยนต์ Eco Car ซีดานรุ่นปรับปรุงใหม่ มาพร้อมชุดแต่งพิเศษ เอ ที จี ที ที่เสริมความเข้มเต็มความสปอร์ต ด้วยชุดอุปกรณ์ตกแต่งรอบคัน โฉบเฉี่ยวและดูโดดเด่นสะดุดตามากยิ่งขึ้น Corolla Altis ใหม่ รถยนต์นั่งยอดนิยมของคนไทยที่เร้าใจด้วยดีไซน์ภายนอกอันโดดเด่น เส้นสายหนักแน่นเด่นชัดรอบคัน ภายในกว้างขวางอีกทั้งยังออกแบบโดยคำนึงถึงความสะดวกสบายในการใช้งานเป็นหลัก เพียบพร้อมด้วยฟังก์ชันและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆที่ให้มาอย่างครบครัน ทาง Lexus ก็ได้มีการเปิดตัวรถใหม่อย่าง The New Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย ที่มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่สง่างาม โดดเด่นด้วยกระจังหน้า Spindle Grille ดีไซน์ใหม่ ด้านสมรรถนะการขับขี่ได้รับการพัฒนาช่วงล่างใหม่ ที่เสริมความแข็งแกร่งของโครงสร้างตัวถังรถ ส่งผลให้มีเสถียรภาพและการทรงตัวที่ดียิ่งขึ้น สามารถควบคุมรถได้ดังใจ ประกอบกับระบบมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก Lexus Safety System Plus Generation ล่าสุด ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Blade Scan Type Adaptive High Beam System สะท้อนอัตลักษณ์แห่งยนตรกรรม Crossover ที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง Mercedes-Benz รุกค่าย เอส ยู วี และ Plug-in Hybrid อย่างต่อเนื่อง เปิดตัว ห้า ยนตรกรรมรุ่นใหม่ล่าสุด ได้แก่ สอง ยนตรกรรม เอส ยู วี แบบ เจ็ด ที่นั่ง Mercedes-Benz จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี โฟร์ เมติก เอ เอ็ม จี Premium ขุมพลังดีเซล และ Mercedes-Benz จี แอล อี สามร้อย ดี โฟร์ เมติก เอ เอ็ม จี Dynamic รุ่นประกอบในประเทศ พร้อมส่ง crossover สายพันธุ์แรงจากแบรนด์ Mercedes เอ เอ็ม จี อย่าง Mercedes เอ เอ็ม จี จี แอล ซี หกสิบสาม เอส โฟร์ เมติก Coupe และ Mercedes เอ เอ็ม จี จี แอล ซี สี่สิบสาม โฟร์ เมติก Coupe รุ่นประกอบในประเทศโฉมใหม่ สอง ยนตรกรรม เอส ยู วี สมรรถนะสูงที่ผสานความอเนกประสงค์ของรถยนต์สไตล์ เอส ยู วี และความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวของรถยนต์สไตล์คูเป้ไว้ด้วยกันอย่างลงตัว นอกจากนี้ยังได้เปิดตัว Mercedes-Benz อี สามร้อย อี ยนตรกรรม Plug-in Hybrid ภายใต้แบรนด์ อี คิว โดดเด่นด้วยประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนชนิดใหม่ ที่สามารถประจุไฟฟ้าได้มากกว่าเดิม ทางด้านของ Ford เปิดฉากด้วยการเผย Ford Everest สีน้ำเงิน Deep Crystal Blue ในรุ่น Titanium Plus และ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ที่เสริมลุคและดีไซน์ด้วยกระจังหน้าใหม่ลวดลายตะแกรงล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบแปด นิ้ว สปอร์ตบาร์สีดำ ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ Duratorq สองจุดสอง ลิตร ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ทางด้าน Suzuki มีไฮไลท์สำคัญคือการนำเอา Suzuki Swift จี แอล Sport Edition ในรุ่นตกแต่งพิเศษด้วยชุดสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลัง สติ๊กเกอร์ด้านข้าง และเสาอากาศครีบฉลาม พร้อมมาอวดโฉมให้ลูกค้าที่ชื่นชอบในความโดดเด่นและแตกต่างไม่ซ้ำใคร มีจำหน่ายในจำนวนจำกัดกับราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ด้าน เอ็ม จี ก็มีไฮไลท์ที่การนำเอา เอ็ม จี เอช เอช มาจัดแสดงในงาน ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานรถยนต์ เอส ยู วี ขึ้นไปอีกขั้น เพราะมาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครัน โดดเด่นด้วยการออกแบบสวยงามลงตัว พร้อมสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยม และอีกหนึ่งไฮไลท์คือการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของกระบะ New เอ็ม จี Extender ที่ได้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์มาตอกย้ำในคุณภาพ ความคุ้มค่าและความทนทานของรถยนต์ ในฐานะผู้ใช้งานจริงและมีประสบการณ์ตรง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในวงกว้าง เปอร์โยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนๆด้วย เอส ยู วี ทั้งสองรุ่น คือเปอร์โย สามศูนย์ศูนย์แปด และเปอร์โย ห้าศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่ง นับเป็นพระเอกในงานนี้แม้ทั้งสองรุ่นอยู่ในสายผลิตเดียวกัน แต่มีบุคลิกเฉพาะอันแตกต่าง ส่งผลให้ดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่ต่างกัน อย่างไรก็ดี สิ่งหนึ่งที่เปอร์โยทั้งสองรุ่นมีเหมือนกันก็คือความคล่องตัว กระฉับกระเฉงดีไซน์ร่วมสมัย รวมถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดทำให้ เอส ยู วี ของเปอร์โยกลายมาเป็นทางเลือกอันดับต้นๆในใจลูกค้า ทางค่าย Isuzu มีไฮไลท์ด้วยการนำรถปิกอัพรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับกระแสตอบรับและคำชื่นชมจากลูกค้าที่ได้มาร่วมสัมผัสตัวจริง All New Isuzu D-Max เปิดราคาจำหน่ายตั้งแต่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งเป็นราคาแนะนำจนถึงช่วงสิ้นปีเท่านั้น เนื่องจากได้รับการพัฒนาใหม่หมดทุกมิติ ให้รูปลักษณ์ที่สวยงามหรูหรายิ่งขึ้น ทั้งภายนอกและภายใน มาพร้อมแพลตฟอร์มใหม่ เครื่องยนต์ใหม่ ความปลอดภัยใหม่ นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ ความสมบูรณ์แบบในทุกฟังก์ชัน และยังคงความประหยัดน้ำมันแบบ Isuzu สำหรับค่าย Audi ไฮไลท์เด่นที่มั่นใจว่าจะสร้างสีสันและความคึกคักอย่างมากให้กับบูธ Audi ในปีนี้ ได้แก่ The New Audi คิว สาม The New Audi เอ หนึ่ง Sportback Premium Compact ห้า ประตูที่หรูหรา มาพร้อมชุดแต่ง S-Line ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบแบบฉีดตรง สี่ สูบแถวเรียง ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะ ขับเคลื่อน สอง ล้อ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตร ใช้เวลาเพียง สี่จุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านเชฟโรเลตมีไฮไลท์ที่การเผยโฉมรถกระบะต้นแบบโคโลราโดที่โดดเด่นด้านการออกแบบ สร้างความตื่นตาให้กับเหล่าคนรักรถกระบะ ทั้งรุ่น อาร์ เอส Street ตัวเตี้ย และรุ่น Colorado Panther สไตล์ยกสูง พร้อมเสริมทัพด้วยรถยนต์อเนกประสงค์ เอส ยู วี Captiva ใหม่ ทางด้าน Mitsubishi มีไฮไลท์ที่การเปิดตัว Mitsubishi Attrage และ Mitsubishi Mirage ใหม่ ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับยนตรกรรม Mitsubishi ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น โดย Mitsubishi Attrage ใหม่ มาพร้อมฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าแตกต่างด้วยเส้นสีแดง กันชนหน้าใหม่ ไฟหน้าแบบ Bi แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ชุดไฟตัดหมอก ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี และล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบห้า นิ้ว ส่วน Mitsubishi Mirage ใหม่ ซึ่งได้รับการปรับโฉมดังกล่าวแล้วเช่นกัน ยังมาพร้อมกับ สอง สีใหม่ได้แก่ สีขาว White Diamond สีเหลือง Sand Yellow พร้อมสปอยเลอร์หลังดีไซน์สปอร์ต พร้อมกันนี้ Mitsubishi ยังเปิดตัว Mitsubishi Triton Athlete ใหม่ให้แก่สาธารณชนเป็นครั้งแรก ให้สัมผัสถึงความเหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต แกร่งโฉบเฉี่ยวเต็มขั้นด้วยชุดแต่งกันชนหน้าสีดำแบบสปอร์ต พร้อมไฟหน้า กระจังหน้า กันชนหน้า ตลอดจนเส้นสายดีไซน์ dynamic ด้านหน้า พร้อมหลังคาสีดำและล้ออลลอยสีดำขนาด สิบแปด นิ้ว ทางด้าน Volvo ส่งเซอร์ไพรส์ใหม่ครั้งยิ่งใหญ่ปลายปี กับสุดยอดยนตรกรรม Swedish รถยนต์ Volvo วี หกสิบ Premium Estate ใหม่ ภายใต้การดีไซน์แบบสแกนดิเนเวียนเรียบหรู ที่จะสะกดทุกสายตาด้วยนวัตกรรมการขับขี่สุดล้ำ กับเครื่องยนต์ทรงพลัง ที แปด Twin Engine Plug-in Hybrid ดีไซน์ใหม่ที่จะทลายกรอบรถยนต์แบบเดิม พร้อมหลังคา panoramic sunroof เปิดมุมมองใหม่สู่การเดินทางที่เปิดรับทัศนียภาพรอบด้าน สะดวกสบายและกว้างขวางกับปริมาตรความจุสัมภาระที่เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทางด้าน Maserati มีการเพิ่มรถยนต์รุ่นใหม่ลงตลาด คือ Maserati Ghibli Turismo Edition เป็นเวอร์ชันพิเศษของ Sport Saloon รุ่น Ghibli และเน้นความดุดันด้วยสีดำสนิททั้งภายนอกและภายในห้องโดยสาร สะท้อนความหรูหราและสปอร์ตเต็มพิกัด สะกดทุกสายตาด้วยตัวถังสีดำเงาดูฉ่ำลึก ประสานความเงางามของโลโก้ตรีศูลด้านหน้ารถ บริเวณเสาซีเป็นโครเมียมรมดำ ส่วนซี่กระจังหน้า มือจับประตู กรอบหน้าต่าง และปลายท่อไอเสียก็ล้วนพ่นสีดำสนิท ปิดท้ายด้วยล้อแม็กลายพิเศษสีเดียวกัน นอกจากนั้นยังมีอีก สอง รุ่น คือ Ghibli และ Levante ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล วี หก เทอร์โบคู่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ทำตลาดเป็นรุ่นพื้นฐานในราคาใหม่ ทางด้าน Porsche ได้มีการเปิดตัว Cayenne Coupe Crossover เอส ยู วี ท้ายลาดเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ วี หก สูบขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร กำลังสูงสุด สามร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ใช้เวลาเพียง หกจุดศูนย์ วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านเบนเล่ได้เปิดตัว Bentley Bentayga เอส ยู วี ขนาดใหญ่ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินแบบ twin turbo หัวฉีดตรง วี แปด สูบ สามสิบสอง วาล์วขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ใช้เวลาเพียง สี่จุดห้า วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้าน Subaru มีไฮไลท์ที่การนำเสนอ The All New Subaru Forester เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ความต้องการผู้ขับขี่ได้ทุกอย่าง ด้วยเครื่องยนต์ Boxer Subaru Global Platform Symmetrical All-Wheel Drive และ EyeSight ระบบเสริมความปลอดภัยที่เปรียบเสมือนดวงตาอีกคู่ ที่เคยได้รับรางวัล สองพันสิบเก้า Grand Prix Award จากการทำคะแนนสูงสุดการประเมินความปลอดภัยจากการชน ของรถยนต์ใหม่ของญี่ปุ่นที่จัดขึ้นโดยรัฐบาล และยังได้รับคะแนนระดับ Triple Plus ในด้านยานพาหนะที่มีความปลอดภัยขั้นสูง ซึ่งเป็นคะแนนสูงสุดในปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า ด้านประสิทธิภาพความปลอดภัยเชิงป้องกัน และที่ปลอดภัยไม่แพ้กันก็คือรุ่น เอ็กซ์ วี และ เอ็กซ์ วี จี ที Edition ที่ได้รับรางวัลกลางปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด จากการทำคะแนนความปลอดภัยสูงสุดในประวัติศาสตร์การประเมินความปลอดภัยของรถยนต์ใหม่ญี่ปุ่น จัดโดยกระทรวงที่ดิน โครงสร้างพื้นฐาน การขนส่ง และการท่องเที่ยวของญี่ปุ่น และหน่วยงานระดับชาติเพื่อความปลอดภัยของยานยนต์และการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทางด้าน บี เอ็ม ดับเบิลยู นำขบวนโดย บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม เอ็ม ใหม่ และ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สี่ เอ็ม ใหม่ สมาชิกใหม่ในตระกูล M ที่ผสมผสานมิติรถที่กว้างขวางในสไตล์รถยนต์อเนกประสงค์ รวมถึงความโฉบเฉี่ยวกับทรวดทรงแบบรถสปอร์ตคูเป้ เข้ากับขุมพลังในแบบฉบับ บี เอ็ม ดับเบิลยู M ได้อย่างลงตัว พร้อมด้วยการเปิดตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ห้า ร่วมฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปี ที่มาพร้อมชุดแต่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู Individual เสริมความสปอร์ตแบบสุด Exclusive และรถยนต์ Plug-in Hybrid บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ไฟว์ xDrive สี่สิบห้า อี เอ็ม Sport ใหม่ เจเนเรชันที่ สอง ที่มาพร้อมกับการขับเคลื่อนไฟฟ้า ส่วนรถยนต์มินิ ทาง Mini Millennium Auto ได้เปิดตัว The New Mini Clubman The New Mini John Cooper Works Clubman The New Mini John Cooper Countryman ที่มาพร้อมขุมพลัง สามร้อยหก แรงม้า พร้อมมอบข้อเสนอพิเศษไม่ว่าจะเป็นฟรีอัปเกรด เอ็ม เอส ไอ สิบ ปี เริ่มผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบสี่ บาท ฟรีหมอนผ้าห่มกุญแจมินิ และ Mini Financial Umbrella ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Mini Freedom Choice ด้าน Honda มีการจัดแสดง Honda City ใหม่ในเจเนเรชันที่ ห้า ที่เพิ่งเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทย ยกระดับภาพลักษณ์การออกแบบที่สปอร์ตหรูหรายิ่งขึ้นทั้งภายนอกและภายใน เสริมความสปอร์ตเร้าใจอีกขั้นในรุ่น อาร์ เอส ด้วยชุดแต่งรอบคัน ห้องโดยสารที่กว้างขวางเกินคลาสในทุกมิติ ครบครันด้วยฟังก์ชันการใช้งานอันล้ำสมัย และราคาขายที่ปรับลดลงในทุกเกรดเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า พร้อมด้วยอีกหนึ่งไฮไลท์คือ Honda Civic Hatchback ใหม่ที่สปอร์ตโดดเด่นยิ่งขึ้นด้วยชุดแต่งสไตล์สปอร์ตแบบ อาร์ เอส พร้อมด้วยท่อไอเสียแบบคู่ตรงกลาง มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ที่ช่วยเสริมความมั่นใจทุกการเดินทาง ไฮไลท์ของฮุนไดภายในงานปีนี้ คือการนำรถยนต์ฮุนไดแกรนด์สตาร์เล็กและ เอช วัน โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบ มาจัดแสดงเป็นครั้งแรก ทั้งสองรุ่นได้รับการออกแบบใหม่และเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพื่อดึงดูดลูกค้าที่กำลังมองหารถพรีเมียมและความน่าเชื่อถือของรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังได้นำรถสปอร์ตแฮชแบ็กในตำนานอย่าง Hyundai Veloster Turbo กลับมาให้ผู้บริโภคได้สัมผัสในงานกันอีกครั้ง ซึ่งดูจากยอดขายในต่างประเทศแล้ว เชื่อว่ารถสปอร์ตแฮชแบ็กรุ่นนี้จะสามารถกลับมาได้รับความนิยมในเมืองไทยอีกครั้ง ทางด้านค่ายรถยนต์ทาทา มาพร้อมกับทาทาอันตรารถใช้งานขนาดบรรทุก สิบ ตัน รถบรรทุก หก ล้อ เครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล สี่ สูบขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังและแรงบิดเทียบเท่าเครื่องยนต์ขนาดใหญ่แต่ประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยม ดีไซน์ล้ำสมัยด้วยการออกแบบหัวเก๋งแบบแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านอากาศและเสียงรบกวน เพิ่มเสถียรภาพในการทรงตัว ติดตั้งยางเรเดียลแบบไม่ได้ใช้ยางใน ให้อายุการใช้งานที่ยาวนาน เพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะถนน ปลอดภัยและช่วยให้ประหยัดน้ำมัน มาพร้อมกับช่วงล่างแบบแหนบแผ่นโค้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมโช้คอัพ เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ และเสริมประสิทธิภาพในการบรรทุก ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา หก สปีดแบบสายเคเบิล ช่วยยืดอายุการใช้งาน เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลราบรื่น ทางด้านนิสสันได้มีการเปิดตัว จี ที อาร์ รุ่น Limited Edition ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี รถยนต์ซุปเปอร์สปอร์ตสมรรถนะสูงระดับตำนานของนิสสัน มาพร้อมกับราคาค่าตัวที่ สิบเอ็ดจุดสาม ล้านบาท ด้วยสมรรถนะของ จี ที อาร์ ให้พละกำลังสูงสุดได้ถึง ห้าร้อยห้าสิบห้า พี เอส ให้แรงบิดสูงสุดที่ หกร้อยสามสิบสอง นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ วี หก ยี่สิบสี่ วาล์ว ขนาด สามจุดแปด ลิตร twin turbocharged นอกจากนี้ยังมีนิสสันอเมร่าใหม่ รถยนต์แบบซีดานอัจฉริยะ ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังมากขึ้นพร้อมอัตราสิ้นเปลืองที่ดีขึ้น มีพละกำลังมากขึ้นและน้ำหนักที่ลดลง ให้อัตราเร่งความเร็วสูงจากแรงบิดแบบต่อเนื่อง ทำให้สมรรถนะของอเมร่าใหม่โดดเด่นในกลุ่มรถยนต์แบบซิตี้คาร์ ทางด้านไฮไลท์ของจากัว มีรถยนต์ไฟฟ้าจากัวไอเพสที่เปิดตัวในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และพร้อมส่งมอบสำหรับลูกค้าที่สั่งจองภายในงาน Motor Expo ซึ่งจะได้รับฟรี wall box สำหรับชาร์จรถยนต์จากัวไอเพสที่บ้าน พร้อมรับประกันแบตเตอรี่นาน แปด ปี สำหรับ Land Rover ไฮไลท์ในปีนี้คือการเปิดตัว Range Rover Evoque ใหม่ ด้วยราคาจำหน่าย สามจุดเก้าเก้าเก้า ล้านบาท ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของรุ่น Range Rover Evoque จากรุ่นก่อนหน้านี้ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบ เมื่อ เก้า ปีก่อน โดยยอดขายทั่วโลกมากกว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน คัน กวาดรางวัลระดับนานาชาติมามากกว่า สองร้อยสิบเจ็ด รางวัล ทางด้านแมคลาเรนได้มีการเปิดตัว จี ที Supercar รุ่นใหม่ โครงสร้างตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ วี แปด สูบ ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร กำลังสูงสุด หกร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ระบบเกียร์ dual clutch เจ็ด จังหวะ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียง สามจุดสอง วินาที ความเร็วสูงสุด สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับ Lamborghini ทาง Renazzo Motor ได้นำรถยนต์ Huracan Evo Spider และ Urus มาแสดง เพื่อให้ผู้เข้าชมงาน Motor Expo ได้สัมผัสถึงยนตรกรรมระดับโลก Lamborghini Huracan Evo Spider Super Sport Car เครื่องยนต์ วี สิบ Natural Aspirate ทรงพลังและได้รับการถ่ายทอดสมรรถนะการขับขี่มาจาก Lamborghini Huracan Performante ด้วยพละกำลังสูงสุด หกร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อย นิวตันเมตร ช่วยให้ Huracan Evo Spider ทะยานจาก ศูนย์ถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สามจุดหนึ่ง วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง Lamborghini Urus Super เอส ยู วี คันแรกของโลกที่ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ของ Lamborghini อย่างแท้จริง ผสมผสานความอเนกประสงค์ของรถ เอส ยู วี ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะอันทรงพลัง ที่มาพร้อมกับนิยามคำว่า Since we made it possible ด้วยเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ให้พละกำลังสูงสุด หกร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่มาตั้งแต่รอบต่ำ ส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ไปยังระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ในเวลาเพียง สามจุดหก วินาที และทำความเร็วสูงสุดกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับค่ายรถยนต์เกียในปีนี้ ได้มีการจัดแสดง Grand Carnival รถครอบครัวอเนกประสงค์ขนาด สิบเอ็ด ที่นั่ง เบาะนั่ง สี่ แถว และแถวที่ สี่ สามารถพับเก็บได้เรียบเพื่อบรรทุกสัมภาระ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบ สิบหก วาล์วขนาด สองจุดสอง ลิตร กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้า ด้าน เอ็ม จี ก็ได้มีการยกทัพรถหรูเข้าร่วมงานหลายรายการ โดยดาวเด่นประจำบูธในปีนี้ก็คือ Jeep Wrangler รถยนต์ในตำนานที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็น King of the Road เพิ่มความมั่นใจด้วย Worldwide Warranty สอง ปี หรือ หกหมื่น กิโลเมตร พร้อมการดูแลครอบคลุมด้วยมาตรฐานระดับสากล และนี่ก็คือเหล่าไฮไลท์ของรถยนต์ต่างๆ ที่ขนกันมาจัดแสดงภายในงาน Motor Expo สองพันสิบเก้า หรือมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบหก ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี หากใครที่กำลังมองหารถใหม่ งานนี้ถือว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด